สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับกับ <coughs> มาเจอกันเก่านะครับกับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับสำหรับปิดฤดูกาลนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บ้านแพง festival นะครับ เพิ่นจัดยิ่งใหญ่อะไรครับปีนี้จัดยิ่งใหญ่มากๆนะครับสำหรับ บอสโจนะครับเพิ่นจัดวันปิดฤดูกาลอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ประตูทางเข้างานนะครับ เพิ่นโอ้สั่ง เฮ็ดแบบ นะครับ มีจอ LED จอ LED นะครับ เต็มระบบเลยนะครับ ประตูเข้างานนะครับ บ้านแพงเพิ่นสมชื่อนะครับ บ้านแพง festival นะครับ โอ้สุดยอดนะครับอลังการนะครับ จอ LED 2รถ10ล้อพี่น้องโอ้โห นะครับ สุดยอดนะครับ ท่านใดนะครับที่เดินทางไปนะครับกระจองห้องพักเลยนะครับ พี่น้อง ท่านไหนไม่ได้เดินทางซื้อบัตรกลุ่มปิดได้เลยนะครับ149 บาทนะครับ เบื้องบรรยากาศนะครับ เวที2เวทีนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ระบบเครื่องเสียงนะครับ ใหม่หมดนะครับ ทั้งชุดทั้ง2ชุดนะครับ แล้วกับโอ้ระบบไฟแสงสีเสียงนะครับ ไฟบีมร้อยก็โตพี่น้องโอ้โหสุดยอดนะครับ ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็มีของรางวัลแจกมากมาย นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ นะครับ บ้านแพง festival นะครับ สำหรับน้องฮักแพงเมื่อคืนกะ นะครับ ไปนอนอยู่บ้านแม่เอมี่นะครับ อยู่ขอนแก่นนะครับ พี่น้องโอ้เพิ่นไปเซอร์ไพรส์แม่เพิ่นไปหาแม่นะครับ แม่เอมี่นะครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่หันนะครับก็เลยมีการไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดนะครับ ที่ช่องน้องฮักแพงนะครับ <coughs> ไลฟ์สดทักทายพ่อพ่อแม่แม่ไลฟ์สดร้องเพลงนะครับ ผมเห็นแล้วก็โอ้นะครับ กับ คุณยายนะครับ แม่ของแม่เอมี่นะครับ โอ้เพิ่นก็น่ารักพี่น้องน่ารักนะครับ มา ร้องเพลงนำหลานนะครับ เป็นภาพที่น่ารักเพิ่นมักม่วนนะครับ อบอุ่นนะครับ เมื่อคืนก็พ่อพ่อแม่แม่ก็ได้โอน คะแนนนำใจวันปิดวงนะครับ ให้ลูก หมื่นแตก คือเก่าพี่น้องโอ้สุดยอดแล้วก็หลังบ้านก็เยอะแยะนะครับสำหรับเมื่อวาน นะครับ หลังบ้านก็มากมายนะครับ วันนี้อีกนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอดนะครับ ความรักนะครับ นะครับบ้านฮักบกขาดตรงบ้านฮักพลังรักนะครับ สำหรับน้องฮักแพงนะครับยินดีนะครับยินดีกับน้องนะครับในวันปิดฤดูกาล นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพ่อแม่แม่นะครับสนับสนุนนะครับ support นะครับเพิ่นว่า ชุดเพิ่นสิใส่ขึ้นนั่นเพิ่นมีเสื้อร์ไผ่นะครับสำหรับชุดนะครับเพิ่นเตรียมไว้แล้วนะครับแต่บ่แม่นชุดที่เพิ่น ให้เบิ่งมื้อนั้นนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเปลี่ยนแล้วนะครับสำหรับน้องฮักแพงนะครับ มื้อนี้ก็สิเดินทางนะครับมาโกสุมพิสัย นะครับมาบ้านแพงนะครับ ก็รอติดตามคลิปนะครับพี่น้องรอติดตามดูคลิปนะครับ มื้อนี้น่าสิมีซ้อมโชว์ปิดวงนะครับ แล้วก็น่าสิมีรายการแมวล่านะครับเห็นบอสโจเพิ่นโพสต์อยู่นะครับทักทายเพิ่นว่า นะครับแฟนคลับจากห่างหายกันไปนานนะครับ มื้อนี้ก็โอนคะแนนน้ำใจนะครับมือปิดวงให้น้องฮักแพงได้คือเก่าพี่น้องนะครับพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ยอดน่าจะ แสน นะครับแสนกว่าๆนะครับ ก็ยังเพิ่มเติมได้ตลอดนะครับจนถึง29ก็ได้นะครับ29ก็ได้นะครับ รอติดตามคลิปนะครับอัปเดตคลิปไปหลายช่องนะครับสำหรับน้องฮักแพงและก็สำหรับ งานหน้างานนะครับจาก นะครับ YouTube ไปหลายช่องนะครับที่ไทยนะครับ เตรียมตัวนะครับพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวนะครับทุกท่านนะครับที่จะเดินทางไปนะครับ โอ้ยิ่งใหญ่ดีครับพี่น้องโอ้บอสโจเราจัดใหญ่นะครับ จัดยิ่งใหญ่มากนะครับประตูทางเข้าก็เป็นจอ LED นะครับเป็นสั่งมาจากกทมเลยนะครับ2รถ10ล้อเลยนะครับจอ LED นะครับ บ้านแพง festival นะครับ <coughs> บัตรกลุ่มปิดนะครับสำหรับพวกนี้149 บาทนะครับพี่น้อง มีงัวแจกนะครับมีสร้อยทอทองคำนะครับมี ไข่แจกฟรีนะครับสำหรับท่านที่ไปหน้างานนะครับไข่ นะครับแต่สำหรับกลุ่มปิดนะครับก็จะมีรุ่นงัวกับสร้อยคือเก่านะครับ จะขอให้ปลอดฝนนะครับปลอดฝนนะครับขอให้บรรยากาศดีนะครับคนไปเยอะๆนะครับ ปลอดฝนบรรยากาศดีคนไปหลายๆนะครับงานนี้นะครับจัดยิ่งใหญ่มากนะครับ บ้านแพง festival นะครับ กะรอนะครับพี่น้องรอเบิงน้องฮักแพงนะครับว่าสิเดินทางตอนไหนนะครับเดินทางไปบ้านแพงนะตอนเช้าเนี่ยพี่น้องเพราะว่า ก็สิไปเตรียมอะไรอย่างเมื่อคืนนี้เพิ่นกับ <coughs> เอาของไปเก็บอยู่ห้องนะครับอยู่รีสอร์ทที่มีแม่ฮักนะครับเพิ่นเซาห้องให้นะครับ แต่พอดีนะครับเพิ่นเพิ่นมาขอนแก่นนะครับมาซื้อของนะครับก็เลย โทรหาแม่มี่ก็เลยว่าสิมาหาแม่เอมมี่นะครับแม่เอมมี่ก็เลยโอ้โหเฝ้าเก็บบ้านเพิ่นว่า นะครับเราพอดีกันให้นอนหันเลยนะครับนอนอยู่กับบ้านแม่มีอยู่ขอนแก่นนะครับแล้วก็กับยาย โอ้น่ารักนะครับแม่เพิ่นนะครับแม่ของแม่มีน่ารักนะครับ ร้องเพลงม่วนตืมนะครับร้องเพลงม่วนอีกนะครับ โอ้เราก็ นะครับ น่ารักนะครับร้องเพลงเพราะด้วยนะครับ นะ <coughs> ครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับให้ทีมงาน สาวน้อยนะครับ ทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เพิ่นก็ตั้งเวทีนาซีแล้วนะครับมื้อนี้น่าจะเห็นทุกระบบนะครับ เต็มระบบนะครับเวทีฉากแสงสีเสียงน่าจะขึ้นเต็มระบบนะครับ พอมือกับงานแล้วนะครับพี่น้องรถเครื่องเสียงขนาดจะมาฮอดมื้อนี้นะครับ ก็รอติดตามเมืองคลิปจากช่องต่างๆนะครับหน้างานของสาวน้อยมื้อนี้นะครับ พี่น้องนะครับก็รอ เพิ่นสิซ้อมโชว์อย่างแน่น้องแพงสิได้ร้องเพลงจากเพลงนะครับ สิมีโชว์อย่างที่แน่ก็โชว์เบิ่งนครพนมนะครับ พี่น้องแต่ว่า มีโชว์อีกก็อันนี้ก็ต้องรอนะครับ รอดูนะครับ รอดูอีกนะครับ ก็ขอให้บรรยากาศนะครับฝนไม่ตกนะครับฝนไม่รบกวนนะครับ คนไปสัก 30,000นะพี่น้อง <laughs> นะครับ คนไปดูสัก30,000นะครับ ในกลุ่มปิดก็จะเอาสัก 15,000นะครับ <coughs> เพราะว่า หลังจากเซตนะครับ29คือ29แล้ววันที่30นะครับ เพิ่นก็สิแห่นะครับ แห่ผ้าป่าไป วัดโนนอมแก้วนะครับ เพื่อ ไปถวายผ้าป่านะครับนำเงินนะครับ ไปสร้างห้องน้ำให้วัดนะครับ วัดโนนอมแก้วนะครับ คือวัดอยู่บ้านแพงไงล่ะพี่น้อง นะครับพอพระโจเพิ่นสิเฮ็ดนั่นนะครับเพิ่นพูดมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็มีรถแห่2คันรถแห่สาวน้อยนะครับหน่วย1กับหน่วย2นะครับ ระบบเสียงนี่2เวทีแล้วก็รถแห่อีก2หน่วยนะครับ รถแห่ก็จะเปิดนะครับโชว์ไฟนำกันหมดเลยนะครับ โอ้ บ่ธรรมดาครับงานนี้ อลังการนะครับก็รอติดตามนะครับ เขากลุ่มปิดรอเลยนะครับ สนับสนุนองค์กรนะครับ ร่วมทำบุญไปกับองค์กรด้วยนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ คลิปนี้ ก็มาทักทายมาสวัสดีนะครับพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เฮาก็รอไปติดตามช่องนาชูนะครับ คลิปนี้ฝากไว้สำนี้พี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปในนะครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจนะครับ ที่ให้การติดตามช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดคอมเมนต์ให้กำลังใจกดถูกใจนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงประสบความสำเร็จทุกอย่าง นะครับ มุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดั่งใจหวังนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจ สวัสดีครับ